บ้านแพทริเซียเตรียมเป็นสะใภ้เล็กบ้านเดียวชมพู่ เปิดบ้านแพทริเซีย happy โน้ตพาเจอครอบครัวรังสีสิงห์พิพัฒน์บ้านหลังนี้แพทริเซียอาศัยอยู่ด้วยกันกับคุณพ่อคุณแม่และน้องชาย บรรยากาศนอกบ้านให้ความรู้สึกผ่อนคลายและร่มรื่น รายล้อมไปด้วยต้นไม้จำนวนมาก พร้อมสนามหญ้าให้เราน้องหมาได้วิ่งเล่น รวมถึงทางเดินหินเพิ่มความสวยงามให้กับบริเวณรอบๆบ้านอีกด้วย ส่วนบริเวณด้านในตกแต่งแบบผสมผสานระหว่างสไตล์โมเดิร์นกับสไตล์วินเทจ โดยในส่วนของฝั่งที่เป็นสไตล์โมเดิร์นนั้นจะเป็นมุมโปรดของคุณแม่และก็น้องชาย ส่วนสไตล์วินเทจจะเป็นมุมโปรดของแพทริเซียและคุณพ่อ โดยบรรยากาศโดยรวมของในบ้านนั้นจะใช้เน้นเป็นสีโทนน้ำตาลและครีมเพื่อช่วยเพิ่มความอบอุ่นและก็ให้น่าอยู่กับบ้าน ก่อนหน้านี้เรียกได้ว่าทำเอาพวกขาเมาถึงกับเงียบไปพักใหญ่ หลังจากนางเอกสาวแพทริเซียกู๊ดได้เดินทางไปร่วมกินข้าวในวันเกิดของซุปตาร์ตัวแม่ อย่างชมพู่อารยา ที่จัดขึ้นเฉพาะคนในครอบครัว เรียกได้ว่าเป็นการตอกย้ำความสัมพันธ์ของนักแสดงสาวกับไฮโซหนุ่มโน้ตวิเศษรังสีสิงห์พิพัฒน์ว่ายังคงอยู่ดีและยิ่งไปกว่านั้นสาวแพทริเซียยังได้นั่งข้างๆหนุ่มโน้ตคุณแม่หนุ่มโน้ตตอนทานข้าวด้วยกันอีกด้วย เรียกได้ว่าสามารถสยบข่าวเมาแม่ไม่ปลื้มไปได้เลย เพราะว่าดูท่าแล้วก็น่าจะไฟเขียวผ่านฉลุยแพทริเซียกู๊ดนั้นได้นั่งเปิดใจเล่าเรื่องถึงเรื่องราวความรักของตัวเอง กับหวานใจของหนุ่มรุ่นพี่ที่เป็นรักต่างวัยแต่ก็ไปได้สวย ในรายการซึ่งเรื่องนี้บอกเลยค่ะว่าสะใภ้ใหญ่อย่างชมพู่อารยานั้น ถึงกับมองบนในความหวานกันเลยทีเดียว พาโน้ตไปเจอกับครอบครัวที่ภูเก็ตแล้ว พี่โน้ตได้เจอกับครอบครัวหนูค่อนข้างบ่อย คุณยายเป็นคนเงียบๆพี่โน้ตก็เงียบแค่ทักทายกันปกติ ส่วนคุณพ่อคุณแม่ลูกรักใครเขาก็รัก ตอนแรกๆเขาก็ให้ดูดีๆ แต่ข้อดีของพี่โน้ตนั้นทุกครั้งที่เขามาบ้าน เขาชอบทำอาหาร ทำเสร็จก็จะล้างจานเอง ส่วนวันแรกเขาก็เก็บจานล้างจานเขาก็ทำเหมือนเดิม อยู่ที่บ้านทำไหมนางก็ทำ ทำเหมือนซักกุ้ง เวลามีบ้านจะชอบจัดแจงว่าซื้ออะไรยังไง วันเกิดสมาชิกในบ้านนั้นก็จะเป็นคนซื้อเค้กเอง มีความเป็นซักกุ้งสูงสุด ไปเจอเวลาครอบครัวโน้ตเป็นยังไงบ้าง ก็เขินๆค่ะ กับพี่ชมก็ตามงาน แต่ก็ยังเขินอยู่ด้วยวัยด้วยอะไรด้วย แต่โชคดีที่ทางครอบครัวพี่โน้ตนั้นเป็นกันเองมากๆ friendly สุดๆทำให้เรารู้สึกอบอุ่น เวลาอยู่ด้วยกันโน้ตก็มีมุมหวานๆออนบ้างไหม ก็มีนะคะ แต่เขาดูไม่น่าจะเป็นคนอย่างนั้น แต่ว่าเขาก็มีออนบ้าง จะมี moment เวลาที่เขาเหนื่อย เขาจะมาออน เขามานั่งดูหนังบ้าง มีเสียงสองบ้าง โน้ตขี้หึงไหม จริง ๆ อาจจะมีอารมณ์ที่ขี้หึงเวลาที่เราอยากจะไปเที่ยวกับเพื่อน แล้วไม่อยากให้เขาไป แต่ส่วนมากก็ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด ส่วนแพทก็มีหึงบ้าง แต่เขาเป็นคนที่ทำให้เรารู้สึกสบายใจ อย่างพี่หนูเวลาบอกว่าเขาจะไปไหน ไปเจอกลุ่มเพื่อนไหน ก็จะพาไปด้วย เขาเป็นคนที่ชอบทำอะไร adventure ไม่มีสัญญาณก็จะถ่ายรูปเก็บเอาไว้ให้เราดูว่า เขาไปทำอะไรมา